สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพี่เป้ชาแนลเย้ เริ่มงง เริ่มงงเลยได้ก็ตัวเลขในมื้อนี้นะคะ มื้อนี้ก็ ถือว่า วันแห่งความตื่นเต้นเร้าใจเนาะ หลายๆคนก็กำลังมองหาตัวเลขสวยๆเพื่อเอาไว้เสี่ยงดวงกันอยู่ในค่ำคืนนี้กับหวยพัฒนา ของประเทศเพื่อนบ้านเราลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์คำนวณ ไปของแต่ละ ตามสูตร ของแต่ละกูรูของแต่ละอาจารย์เท่านั้นชอบท่านไหนตามท่านนั้นนะคะทุกคนคะก็ ให้เฮงให้ปังให้ได้ให้โดนนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะสาธุเทวดาฟ้าดินเอ้ยมื้อนี้ขอให้ผู้ขาถึงเลขน้ำเขาเนี่ยเด้อสาธุ <laughs> จักว่าไหวหยังเลยซุมื้อนี้นะไหวลมไหวแรงไหวไปเบิดอืมขอให้ถึงเลขสาธุไหวพี่น้องนะเหมือนกัน <laughs> วันนี้นะคะคลิปนี้ ก็ยังมีคนถามหาหลากหลายกูรูหลากหลายอาจารย์เนาะบางท่านก็ปล่อยออกมาแล้วบางท่านก็ยังไม่ปล่อยออกมาก็ยังแบบว่าเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยอยู่เนาะซึ่ง คลิปนี้จะเป็นของอาจารย์ยันแล้วก็อาจารย์แอดไตฟ้านะคะสองกูรูชื่อดังที่หลายๆคนรู้จักและถามหา ทุกงวดไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น ลาวพัฒนานะคะทุกคนค่ะก็พี่เป้ก็เอามาฝากกับทุกๆคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะซึ่งเราจะไปกันที่แอดไต้ฟ้าก่อนของแอดไต้ฟ้างวดที่ผ่านมาก็เข้าสองสองนะทุกคน และวันนี้วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะแอดไต้ฟ้าให้มา ตามนี้จ้ะ แปดสาม แปดห้า ห้าหก ห้าเจ็ดและเจ็ดหกนะคะแปดสาม แปดห้า ห้าหก ห้าเจ็ดและเจ็ดหกมีชื่อสามตัวแถมมาด้วย หกห้าสาม สามห้าเจ็ด สามแปดห้านะคะ แปดสาม แปดห้า ห้าหก ห้าเจ็ดและเจ็ดหกนะคะหกห้าสาม สามห้าเจ็ด สามแปดห้าแอดใต้ฟ้าใครที่ชื่นชอบแอดใต้ฟ้าก็ตามแอดใต้ฟ้านะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดน และสำหรับอาจารย์ยันเนาะอาจารย์ยันก็ปล่อยออกมากับตัวเลขสวยๆเหมือนกันนะคะซึ่งให้มาก็คือ เด่นหนึ่งและห้าเด่นหนึ่งและห้านะคะเด่นหนึ่งและห้ากับปฏิทินหวยลาว ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะก็คือห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้านะคะคัดเน้นเน้นห้าหนึ่งและหนึ่งศูนย์คัดเน้นเน้นห้าหนึ่งและหนึ่งศูนย์ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้าคัดเน้นเน้นห้าหนึ่งและหนึ่งศูนย์นะคะใครที่ชื่นชอบอาจารย์ยันก็ติดตามนะคะติดตามหรือแบบ ตามแนวทางอาจารย์ยันได้นะคะยังไงก็กราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลทุกข้อมูลทุกตัวเลขสวยๆแล้วก็กราบขอบพระคุณ ทุกๆท่านนะคะกราบขอบพระคุณพี่น้องสุขุสุคนที่รับชมพี่เป้นะคะทั้งกดไลค์และไม่กดไลค์ทั้งอะไรก็ตามก็แล้วแต่ที่คุณแบบเออดูพี่เป้ขอให้ถูกหวยกันเด้อแรงนี่นะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนซึ่งดูแล้วทิศทางเดียวกันเลยก็คือเลขห้า เด่นห้าวิ่งห้ารูดห้าพี่เป้ดูมาประมาณยี่สิบสำนัก มีห้าทุก มีห้าอยู่ประมาณสิบเจ็ดสำนัก สามสำนักนี่คือไม่มีห้าเออก็คือมติเป็นเอกฉันท์งวดนี้ก็คือ มติเป็นเอกฉันท์งวดนี้ห้านะคะทุกคนถ้าใครชอบเลขห้าก็เด่นห้าวิ่งห้ารูดห้านะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนและยังมีอีกหลากหลายกูรูซึ่งพี่เป้ก็ยืนงงในดงตัวเลข และนามีก็ยังมีแบบ น้องๆแต่ทางบ้าน ส่งมาแบบมากมายเหมือนกัน คิดในใจกูจะเฮ็ดคลิปทันบ่ มันลงแบบภาพนิ่งอ่ะมันไม่ได้มันไม่เหมือนในเพจในอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะไม่ต้องเป็นทำคลิปนะคะทุกคนค่ะแต่ยังไงก็ตามแหละ ความหวังอันยิ่งใหญ่ขึ้นนี่ก็ต้องสองทุ่มครึ่งเลยวะเออถ้านะคะ หวยพัฒนาหวยลาวพัฒนาออกแรงนี่คืนนี่แล้วนะคะ ในวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แล้ว เสาร์อาทิตย์เนี้ยพี่เป้จะลงแนวทางรัฐบาลไทยแล้วนะ พี่เป้จะลงแนวทางรัฐบาลไทยแล้วนะเด่นตัวเดียววิ่งตัวเดียวเนี่ยพี่เป้ก็ดูมาเออ ลองทำดูอะไรเงี้ยนู่นนี่นะอุ้ยเข้าท่าว่ะรัฐบาลไทยแต่ก็อยากบอกว่า รัฐบาลไทยงวดนี้เป็นหวยสัญจรเนาะตราดนะคะ อยู่ที่จังหวัดตราดหวยสัญจรนอนมา เขานอนมาหรือเขานอนไป <laughs> ก็ถือว่ายากอยู่กับหวยสัญจรแต่ในทิศทางเดียวกัน อันนี้คือนอกเรื่องจากหวยลาวหรือเดิมมาเป็นสัญจรเลขไทยแหละ เลขสัญจรนี่ ตามสถิติแล้วก็คือเลขเก้า เลขเก้านี่ต้องมานะคะและเลขสัญจรตามสถิติของกูรูหลายๆกูรูหลายๆอาจารย์คือมิสเตอร์บอลมิสเตอร์บอลเอาอยู่หวยสัญจรสามตัวสองตัวเกือบทุกจร <laughs> เกือบทุกสัญจรคือมิสเตอร์บอลนะคะทุกคนค่ะมิสเตอร์บอลนี่เอาอยู่หวยสัญจร ถ้า เขาอัปเดตตัวเลขสวยๆของมิสเตอร์บอลแล้วเดี๋ยวพี่เป้ เอามาฝากพี่ฝากน้องสุขุสุคนเนาะหวยสัญจรนี่ก็ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวนะส่วนตัวส่วนตัวของพี่เป้เลยนะ ตามสูตรพี่เป้เลยนะพี่เป้ว่า มันสิมีศูนย์ <laughs> ในความชอบส่วนตัวและสูตรส่วนตัวนะพี่เป้ว่างวดนี่มันสิมีศูนย์ มันสิมีศูนย์จักสิศูนย์หนังมีคิดอีกเทื่อนึงก่อน และยังและอีกเลยคือหลายเถอะวะ <laughs> และนะหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ครบรอบ แบบว่า พี่เป้ปลื้มมากท่านเนี้ยสืบนาคเสถียรเป็นวันสืบนาคเสถียรครบรอบของ อัน สืบนาคเสถียรกับการจากไปของเจ้าพ่อเขาใหญ่เนาะ <laughs> ซึ่งก็ปลื้มมากเนาะถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งวันที่รำลึกถึงวันสืบนาคเสถียร เดี๋ยวมาทำคลิปให้นะคะก็ไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านให้เฮงให้ปังให้ได้ให้ดูสำหรับคืนนี้สองทุ่มครึ่งนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย